เอาละครับเราจะเป็นนี่ปืนคู่เห็นไหมเห็นปืนคู่ปะ
ไป
มาเนี่ย
ต่อ
ปืนคู่แม่งโคตรเจ๋งอ่ะโกงสัตว์อ่ะบอกตรงโอ้โห
ทีมเราหรืออะไร
ทีมเรา
มันทำไงถึงจะเป็นปืนคู่ได้อะ
ต้องทำปืนนะครับ
เฮ้ยปืนคู่ไม่ใช่ปืนธรรมดานะปืนแดงด้วย
เฮ้ยรอบที่แล้วผมก็เจอปืนคู่แดงนะที่มันยิงแล้วโซแบบโอ้เดินไม่ออก
เฮ้ย ผมเจอไอ้นี่
มันเป็น
ไม่ได้โหดอยู่
สีตามเสื้อหรือเปล่าแบบว่าสีแดงก็เป็นปืนแดง
เออเฮ้ยไม่ปืนผมยังเป็นสีนี้เลย
โอ้ย
เออปลายกระบอกเป็นสีส้มไงสีตามเสื้อแหละ
อ๋อ
เนี่ยเพนป๊อปของคุณก็เป็นสีส้ม
แสดงว่าถ้าเราอยู่สีน้ำเงินก็ปืนสีน้ำเงิน
ใช่
แต่ที่เราไปยึดไปจากการสีน้ำเงินอะไรบ้าง
มึงว่างวะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปยึดบ้านแรกกันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเรา
ตอนแรกปุ๊บเราไปบ้านสีน้ำเงินเราพยายามถล่มสีน้ำเงินก่อนสีน้ำเงินให้ยับอะ
ไปยึดบ้านน้ำเงินด้วย เออถล่มน้ำเงินสีเขียวช่างหัวแม่ง
ไปสีเขียวเขาแม่งเกิดไม่ไหวนะ
เราไม่มีสาย carry เยอะนะไม่มีเฮียดำอยู่ไม่เป็นไรหรอก
ต้องมี carry นี่ตัวยิงไกล2ตัวนะโอ้โหแล้ว
ไปวิ่งวิ่ง
อุ้ย
เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวพี่น้อง
เดี๋ยวมีคนนึงเคลียร์มีคนนึงเคลียร์ซอมบี้คนนึงตีประตูนะ
ไหน supply วะ
เก็บ supply เก็บ supply
ไหน supply อ่ะ
มันจะตกตามซอมบี้ครับ
นะตกเป็นกล่องอ่ะเป็นกล่อง
ผมตีซอมบี้ให้
เคลียร์ซอมบี้อะไอ้เหี้ยนั่นเคลียร์ให้แล้วเราตีเลยดูเอาไม้ตีแบบไม้เร็วกว่า ขวาด้วยเร็ว
เออตัวนั้นมาตัวนั้นมา
ลงช่วยมาลงช่วยมาไปช่วยมัน
เดี๋ยวผมช่วยเอง ตัวนี้แม่ง
ไหวป่ะเจซี
ไหวครับ
ผมยังไม่มีฮิวนะ
สบาย ตัวแทงซะเปล่าเนี่ยเห็นลุงเห็นกล่องว่ากล่องพวกนี้มันเป็น supply ครับ
ผมว่าช่วย
ไปตีเลย
ได้แต้ม
กันตีแล้วก็ช่วยเคลียร์เสร็จแล้วรีบมา
เดี๋ยวผมเอานี้ให้
ประต
ผมยิงูให้มันยิงแล้วมันตันอยู่ แม่กองนะ
เก็บกล่องไว้ด้วยกล่องมันเอาไป
พยายามเก็บกล่องไว้ที่คนคนเดียวอ่ะ ไม่ก็หลายๆคนก็ได้
เจซีตีเลยตีเลยเดี๋ยวผมฮิวให้เดี๋ยวผมกันให้
หลายคนเดี๋ยวตายแล้วจะซวยไง
เดี๋ยวฮิวไป ช่วยยิงอ่ะลงช่วยยิงอ่ะ
ลุงยิงประตูหน่อยประตู เฮ้ยโดนดึงคอโดนดึงคอ
อะไรไปไปไป
ช็อต
ประตูประตูประตู ไอ้พวกนั้นมันออกมาแล้วมั้งเนี่ย
ยัง
ไปเลยไปเลยไปเลย
แล้วเราวะ ไอ้สะพายอะ
ไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
กล่อง supply กล่อง supply
พยายามโหลดสะพายถึงครึ่งแล้วพยายามเอาชีวิตรอดกลับแคมป์ไม่ได้เพราะเรา
ใช่เก็บกล่อง supply แล้ววิ่งเข้าแคมป์ได้สัก10กล่องก็เข้าแคมป์ เฮ้ยเราสีส้มนี่สีส้มเราได้เยอะสุดแล้วตอนนี้เฮ้ย
เอ้ยไปตรงกลางก็ได้เจทีถ้าเราไม่อยากเนี่ย
แทงมา ลุงไม่ใช่ลุงนี่หว่าใครก็ไม่รู้โดนดึงคอ
เอาฮิวเยอะก่อนเดี๋ยวแม่งตาย
เดี๋ยวผมอัพเกาะให้ มึงจะอ้วกทำไม เรียบร้อยเฮียแม่งยิงอย่างแรงอ่ะ supply ใครก็ได้เดินไปเก็บที เดี๋ยวผม เฮีย
ตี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 
เวลอัพ ไอ้กรีดไอ้กรีด เรียบร้อยล่วง
ตีแล้ว
แม่งกรีดเอาซอมบี้เพิ่มอีกสัตว์ โอเค เร็วเร็วถึงรถแล้วจะถึงรถแล้ว
เจอกัน รีบไปกด X ก่อนเลยนะ
เข้าไปถึงกด X ก่อนเลย สะพาย เกไปไปไป วู้ถึงแล้วถึงแล้ว เนี่ยลุงมันจะมีรถอยู่ ทำไมมันยังกด X ไม่ได้ต้องยึดบ้านก่อนนะ
เร็วเร็วเร็ว
อ๋อนี่คันนี้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วเร็วโอ้ยโอ้โห
รถคันนี้แป๊บนึงแป๊บนึง กล่องส่ง supply ก่อน ลุงส่ง supply ก่อนดิ
ฮะ
ส่ง supply ก่อน
มาส่งตรงไหนเนี่ย
ที่รถอะตรงรถวงครับ
สะพายคือไอ้กลมๆเนี่ยเหรอ
มันคือกล่องที่เราเก็บมา
เฮ้ยเราไปตีพวกอีซอมบี้ไหมล่ะ
ไม่แล้วมันจะมีเต็มก็คือไอ้กลมๆนี่ใช่ป่ะ
เราไปตีพวกอีซอมบี้ก็ได้เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่เราตีซอมบี้
มันได้เยอะเหมือนกัน
ได้เยอะเหมือนกัน ตีซอมบี้บอสอะได้เยอะเหมือนกัน
ตรง X อะใช่ตรง X ว่ะ
ไอ้ตรงกลางอะโหดสัตว์อะได้20กล่องมั้ง
ไปไหมล่ะ แต่ไม่จะมีพวกจังหวะมาลัดเดี๋ยวผมไปรออันอื่นเลยนะงั้น
ยาก เดี๋ยวผมลองนี้ก่อน
ไปผมไปกดรออันอื่น
ลุงพีไปเลยก็ได้เดี๋ยวผมอยู่ไอ้นี่เองสองคนก็ไหว
ลากซอมบี้เอาบอมชุดเดียวก็พอแล้ว
เฮ้ย supply เพียบเลย
เฝ้านะลุงเฝ้าเฝ้าเฝ้าผมกดเอง รอ
เอ้ยมันเอา supply รวมเป็นกล่องใหญ่ได้ด้วยเหรอ มันกดไงวะ กดตัว G อ๋อกดตัว G คล้ายๆกับ drop supply อ๋อไปส่งก็ได้ไปส่งทีเดียวอย่างเงี้ย
เก็บ
เฟี้ยวดี
อันเจซีวิ่งมาเอาที่ผมมา
เดี๋ยว ผมต้องฝากซอมบี้ เพียบเลย
สีแดงแม่งจะโลเอ้ย ไอ้สีแดงสีเขียวแม่งไปสองอันละ แต่ทีพีด้านบนรอได้ปะไปรอบน
นี่เดี๋ยวผมจะผ่านสีฟ้าไป
ลงไปบนลงไปเอ้ยไปงั้นไปยึดสีฟ้าไหมล่ะ ไอตัว X นี่คืออะไรวะ ตัว X นี่คืออะไรวะ
ตัวเอกมันมีบอสอยู่ครับ มีซอมบี้บอสอยู่
ผมเห็นพวกแม่งนะ ไอ้เจซีนี่หว่าผมเดินเข้าได้ไหมเนี่ยมันเขตปืนใหญ่เนี่ย
เดินเข้าได้ครับแต่ว่าเดินริมๆหน่อย มันไม่ได้เป็นเหมือนป้อมไฟมันจะเดินมามันยิงมาไม่ถึง
ฮะปืนใหญ่ยิงแรงป่ะ
แรง
ตายเลยป่ะ
<laughs> ไม่ตายครับแต่ว่าก็เจ็บอยู่ ก็ไม่แนะนำให้โดนแล้วกัน
ไปยึดสีเงินเหรอ
ไม่ครับแบบไอ้นั่นเฉยๆเดินผ่านนิดนึง เนี่ยถ้าเดินผ่านต้องเดินริมๆอ่ะเดินริมๆล้อริมๆล้อริมๆเอาเดินผ่านเข้าไปเนี่ยมันจะยิงอย่างเงี้ยมันจะยิงอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ
โดนทีก็40-50อ่ะ เนี่ยเข้านี่เข้านี่ช่องนี้ ช่องนี้ช่องนี้นี่ไปยึดธงแม่งเลย
แม่ตา
ผมเก็บให้ก็ได้ supply เดี๋ยวผมวิ่งเก็บให้
ลงมาลงเดี๋ยวผมวิ่งไปเก็บด้วยรอก่อน
ยึดธงแม่ง
สะพายผมก็เยอะแล้วสะพายผมก็เยอะเนี่ย
ยึดธงแม่ง โยน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเฝ้าให้เดี๋ยวเฝ้าให้
ลุงโยนสะพายให้ปองเลยก็ได้
สะพายโยนมาโยนมา
กด G อ่ะลุงกด G แล้วมันจะโยนได้
ไม่เห็นทีมแม่งเลย
ทีมแม่งไปอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเด็
เอาสะพายโยนสะพายมาลงมา
ลุงโยนสะพายเลย
ยังไงอะ
กดตัว G ครับตัว
ตัวตีโยนมาให้ผม
G เออแล้วก็ไปเลยกลับบ้านเลย
แอนละโอ้ย
วิ่งกลับบ้านเลยวิ่งกลับบ้านเลย ต้องเดินไปส่งมาวะเดินไปส่งเลยดีกว่า
ไปเดินไปด้วยกันนะเจซีมา
เดินไปส่งเดินไปส่งเลยวะ
เดี๋ยวดิ อันนี้มันยังไม่ครบเลยไหมเหรอ เฮ้ย Predator เฮ้ยแย่งทีมแม่งเปล่าวะหรือทีมเรา
ทีมเรามันมีสีเสื้อสีเสื้อมันจะต่างกัน
กลัวมันจะดักผมมา
เนี่ยเดี๋ยว ลุงไปก็ได้ลุงไปก็ได้ลุงตามไปเลยเดี๋ยว
ไปไหน
ผมตามปองไปเดี๋ยวผมยืนคิดเอง
เอ้ามันมีคนตามมาแล้วมีคนตามมาแล้วนี่
นี่ตามแล้วนี่ตามแล้วไป
เดี๋ยวผมอยู่กับเจซีนี่แหละมา
เฮ้ยมันเอาคืนเหรอ
ไม่มันไปยึดข้างบน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วลุงมาแล้ว
ไหนวะ
ลุงมีคนเสือกลุง
ไหนคน
เสื้อฟ้าด้านล่างด้านล่างเดี๋ยวถอยออกมา
นี่เห็นแล้วอู้เหี้ยเหี้ยแม่ง
ทำไมฮาวนี่แม่งเข้ามาในนี้ได้อะ
เฮ้ย
ลุงวิ่งเลยวิ่ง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 
กลับไปเลยกลับไปเลย โอ้โหโยโอ้โห
ดูให้อยู่ดูให้อยู่ไปเลยไปเลยไปเลย
ไหวอยู่ไหวอยู่
แม่งเอาจุดเราคืนละ
เฮ้ยไปตีซอมบี้บอสนะ
ไปตีซอมบี้บอสข้างล่างกัน ลุงทางนี้ทางนี้
ไหนเรามีบอสวะ
ตัว X ตัว
ตัว X ป่ะตัว
X
X ในแมปตัว X ในแมป
ทำไมอ่ะ
นะ
มันจะได้ supply ประมาณ 20 กล่อง
ของเยอะเยอะมาก
แต่ว่าล้มยากหน่อย
ผมน่าจะไหวอยู่นะเพราะผมมีเฟียอยู่
โอ้โหเมื่อกี้เกือบล่วงแล้ว10 กว่ากล่องเลยเนี่ย
ดูก่อนว่าเป็นซอมบี้อะไรบอสอะ โอ้ยบอสตัวชนนี่หว่าง่ายอยู่โอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
ไม่รู้ครับ
เจ้นี่ ตัวถุงตัวถุง
เร็วเร็วเร็วลุงไปลุงวิ่งก่อน
ไปเลยไปเลย
ไหวปะ
ไวไวไว
เฮ้ยพีเตอร์ไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
แล้วผมมีเฟียอยู่แม่งตีกันเองเมื่อกี้ดูเลือดแม่งอะ
โอเค
รวมมันอ่ะรวมมันอ่ะ
ว้า
โอ้โหสะพายแม่งบานเลยว่ะ
ไป
20 กล่องประมาณ
เอาไปไปกลับไปส่งกลับไปส่ง
ฆ่าตัวเองเรื่อยๆเลย
มันฮิวได้ด้วยนะกดผ้าพันแผล
เอาไงกัน เฮ้ยเราไงเราไม่ไปยึดขวาบนวะ
ช่างหัวแม่ง
ร้อนดิ
<laughs> สีเขียวเราเยอะสุดแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้สีเขียวเรานำแล้วปะ เราไปยึดทีมสีเขียวปะล่ะเรายังมือยึดไว้มันปวดอยู่เราไปปวดข้างบนไปปวดข้างบนไปปวดข้าง
เดี๋ยวไปยึดสีเขียวนะ
เฮ้ยเรานำอยู่นี่ตอนเนี้ย
บนก่อนปะ
ใช่
นำอยู่ เคยเล่นมาไม่แพ้หลักลงไปเลย
เดี๋ยวรอที่นี่คืนเดี๋ยวดูที่นี่คืนนะเดี๋ยวดูที่นี่เอาสะพายไปใส่
ไปบนไปบนไปบน
อู้อู้ ไอ้เหี้ยโอ้40 50 กล่องอะ
อะไร
ไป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 นี่
ไปเอาธงขาวไปเอาธงขาว ไอ้เหี้ย
ไปท้องเสร็จแล้วรอ
โอ้โหชี้ทีนี่แม่งไอ้ยี่หมดนี้แม่งมันว่ะ
40 50กล่องไงเหี้ยเอ้ยตัวเขียวตัวเขียวอยู่ตัวเขียวอยู่
ไหน
ได้แล้ว
ไล่ฆ่าแม่งดิ
นี่ไงเอาเสร็จโดนกูอุ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งดิ้นว่ะ
อู้ฐานว่ะ
carry เหรอมึง carry เหรอมึง carry เหรอ
อะไรดำ
มึ
ลุงบอกไว้ลุงบอกไว้ลุงบอกไว้ผมอยู่ให้
ง carry เหรอ
โอ้โห skill หนึ่งเป็นไงจ้าแรงมากต้องถามนี้
โอ้ ulti เคว้งดักหน้าไอ้สัตว์
เออเสร็จก
ล่วงไป
ู เสร็จกูมายืนคนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเอาเหี้ยนี่ก่อนตัวรำคาญว่ะ เออเรียบร้อย
ตอนนี้ให้ตัวแทงเราก่อน
คือเพื่อนเราไปอยู่แล้วใช่ไหมนะตรงนั้นน่ะ
มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับเฮ้ยสีเหลืองมีสีเหลือง ใช่ปะวะ
ฮะเกมนี้ไม่มีสีเหลืองนะเลยก็ถึงถามไง
ไม่มีเออแล้วจุดเหลืองมันคืออะไรวะ
เพื่อนเราหรืออะไรอ๋อบอส อ๋อเพื่อนเราตายเว้ย
ไปช่วยมันช่วยมัน
เดี๋ยวผมชูเบง
ช่วยยังไงอ่ะ
เดี๋ยวผมชูเบงผมชูเบง
กดได้เดี๋ยวผมกดได้ผมเฮ้ยไม่ผมช่วยได้ผมช่วยคุณตีไปคุณตีไปอย่าตีดีกว่าไหม
เฮ้ยผมกดให้ไหม
เรียบร้อย
เอาแม่งไปแล้วว่ะแม่งเกิด
มันไปเกิดแล้ว
มันไปเกิด
ใหม่แล้ว
ไปเกิดแล้ว
แล้ว
เพื่อนเข้าไปดีแล้ว
<laughs> มันเกิดได้ประมาณ20วิอ่ะ
ถ้ามันจะเกิดมันจะเวลานานขึ้นเรื่อยๆถ้าเรายิ่งตายบ่อยอ่ะ
เออ
เราไม่ไปยืดเหรอ
เดี๋ยวก่อน
ก็เนี่ยยึดอยู่ นับเวลาอยู่
วินแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วง
นี่ได้แล้ว สีเขียวกับสีฟ้ามันก็ตีกันไปกูก็อยู่เป็น
เฮ้ยบอสเฮ้ยข้านี่ข้างบนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออไปลุง
บนอ่ะ ดาวไอ้สัตว์โอ้โหกล่องเยอะบอกเลยแน่น
เดี๋ยวตีทางขึ้นให้ลุงก่อนโหซอมบี้ตามมาอย่างกับ Walking Dead ไอสัตว์ลุงมาเร็ว
ไม่อย่างเยอะอะ
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่บอสของจริงไอ้สัตว์
บอสจริงดิตัวเนี้ยยังโหดอ่ะ
อุ้ยโดนเฟียเฮียแล้ว
โอ้หน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้ว
โอ้ยโดนเฟียโดนเฟียอีกแล้วโดนเฟียอีกแล้วโอ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง ผมหน้าแดงแล้วเดี๋ยวผมต้องยืนกดยาก่อน
เจซีไหม
ฮะ
ไปยาอยู่
มันคือ
โอเค
นั่งแล้ว
skill อะไรวะเนี่ย
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ตายสวย
อู้เดี๋ยว
อันติใส่แม่งไอ้สัตว์
อุ้ยตายว่ะ
ฮะ แป๊บนึงแม่
ตัน บวกบวกโอ้ยเฮียอ้วกมาเพิ่มโอ้ แป๊บนึงกดยาก่อน
เจซี่
โอ้
กลับก่อนกันเลยนะ
ตายเหมือนกัน
ไม่ผมต้องยืนปั๊มเลยยืนปั๊มเลย
อุ้ยอ้วกเพียบอุ้ยเจซีของกล่องแน่น
นั่นแหละ
แป๊บนึงแม่
สี่วิว่ะ
ของแน่นมากเลยปะ
แน่นดิ
โอ้
น่ะ
ของกล่อง
โห
ตายน่ะบอกแล้วให้กลับก่อน
อุ้ยอย่างแน่นอ่ะไม่มันอ้วกมาเพิ่มอ้วกมาเพิ่มเมื่อกี้เราพลาดต้องอ้วก
30 กล่อง
ไปรีบวิ่งกล่องบานเลยน่ะ
เดี๋ยววิ่งขึ้นไปเก็บวิ่งขึ้นไปเก็บ กล่องโหดูดิ5 5 5 5 5 5
ถ้าใครเก็บไปแล้วนี่แน่นนะบอกเลย โอ้ข้างล่างอีกห้า
ซอมบี้บอสอ่ะไอ้เหี้ยมันจะตายเลยด้วยอ่ะ
ห้า 10 5 20
ไอ้ตัวนี้มันกี่กล่องก็ไม่รู้ว่า50ได้มั้ง
ตายแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เยอะคือมันเหมือนเป็นบอสในแมปในฉากพวกฮอดี้พวกสเกลอ่ะ
เฮ้ยตัวสีเขียวมาสีเขียวมา
เฮ้ยผมเก็บแล้วผมเก็บแล้ว
สีเขียวมาสีเขียวมา
ผมกล่องแล้วผมกล่องแล้วเฮ้ยมาช่วยกันเร็ว
เดี๋ยวเรารีบมา
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยกล่องไม่ยังแน่นอ่ะเร็วเร็วเร็วสีเขียวมาสีเขียวมา
ลุงลงมาลุงลงมาลงมา
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยลงไม่ได้ว่ะ เฮ้ยโดนดึงไอ้เหี้ยตาย
พวกเรามาพวกเรามา
กล่องมันโคตรเยอะอ่ะน่ะได้หมดเลยน่ะ ได้ทีบินอ่ะ
เอาเหี้ยพี่เบิ้มอ่ะพี่เบิ้มจะตายละ
อย่าไปช่วยมันนะอย่าไปช่วยมันนะอย่าตีนะซิล่าเอ้า
เฮ้ย พี่ เบิ้มล่วงดิพี่เบิ้มเสร็จผมดิอย่างนี้ก็เรียบร้อย
เรียบร้อย
รีบเกิดดีวะ
บอกเลยว่าแน่นแล้วแหละ
ปองเดินออกเลยปองเดินออกเลยปองของเต็มอ่ะ
ผมฮิวเนี่ยนะ
อ๋อวิ่งกลับมาเดี๋ยวผมไปซ้ำให้
เฮ้ยโอ้โหแม่งเล่นกูอ้อ
โอ้อันติ
จะทำหัวฮะ
เดินออกเลยเดินออกเลยปองเดินออกเลยกลับเลย
ฮิวให้เพื่อนก่อนเอาเชี่ยที่ฮิวอยู่คน
ของคุณเยอะของคุณเยอะมันก็เดินกลับแล้วตัวมันมีของอ่ะ
ไหน
ไอตัวมีของมันเดินกลับแล้วตัวนี้เป็นดาวเห็นไหมของมันเกิน30ช่องอ่ะ
เยอะเปล่าต้องถามงี้
เยอะเยอะแน่นอ่ะ
ผมปองโยนมาโยนมา โอเค
เอาไปเอาไปเอาไปอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ไปเลย เชี่ยกี่กล่องวะเนี่ย60ได้อ่ะเดินช้าเลยอ่ะเดินไม่ออกอ่ะ
อุ้ยเอาใครตายใครตายอ๋อบอสตายแล้ว
เพื่อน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  ไม่ช่วยเหรอ
ไหนอะ
เอ้าเพื่อนเราตายไหมเหรอ
ลุงตายอ๋อเห็นแล้ว
10 20
ผมเฝ้าให้ผมเฝ้าให้
ผมช่วยนะดูไว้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 
30 40 50 60 70 80
ปั๊บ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 
90 100 110 120 130 130กล่อง
ลงยึดนี้ลงยึดนี้ลงยึดธงยึดธง
ฮะ
ยึดธงให้
ยึดทำไมยึดแล้วไหมเหรอเอายัง
ยัง
130กล่องเว้ยเมื่อกี้เฮีย
โอ้ย
ผมวิ่งกลับไปก่อนนะแป๊บนึง
ดูอยู่ที่ผมอะอยู่ที่ผมกันลงอีกลงมานี่ลงมานี่จะกลับเหรอลงมานี่เนี่ย
เออลุงใครจะกลับใครจะกลับเอาไปเลย
โยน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  ผมวิ่งกลับให้
อีกรอบนึงอีกรอบนึงเอาไปอีกรอบนึง ไป
กลับดีๆครับบัฟให้แล้ว
โอ้ยโดนเปลี่ยนกับแม่ง
โอ้ได้สายมันแล้วกูทีนี้
ไอ้เหี้ยแต่ตัว carry แม่งป่วนจริงอะ
โอ้ยเดี๋ยว รอผมตอนเป็นบูทอลดีโหกว่านี้อีกแม่งเป็นสเตลวินวอล์กได้
carry แม่งป่วนจริงอะว่าปะไอ้เหี้ยตัว
ผมมันวินวอล์กได้
ดำๆอะ
เพราะผมมันจะวินวอล์กได้
เอากูเดินผิดทางไอ้เหี้ย
ซอมบี้อ่ะ
เร็ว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 จะถึงแล้วไปถึงบ้านไปถึงบ้าน
ไม่มีแบบดักยิงมั้งเนี่ย
ไม่มีหรอก
โอ้ย
อยู่แถวบ้าน
ดักยังไงก็ไม่ตายลงเชื่อผมรอดแล้ว
โอ้โหเกือบเต็มอ่ะ
ขอต่อไป
ลำหนึ่งด้านล่างเรามีบอสอยู่เห็นไหม เดี๋ยวไปตัวนั้นกัน
เอาให้แล้วไปไอ้นี่ elite อันนี้ elite walker
ไป
โอ้ยบินแล้วแต่ใสเลยเนี่ย
โอ้โหจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วไปข้างล่างไปข้างล่างไปตรงนั้นกัน
เอาลงได้เลย มา กูลงไปล่างเราเลยในนั้นอ่ะ
ผมแวะข้างทางก่อนซอมบี้5-6ตัวตามอยู่ สักกล่อง2กล่องก็ดี
ไปลุงวิ่งเลยลุงไม่ต้องสนใจวิ่งเลยผมมีเฟียอยู่มาวิ่งมา ซอมบี้มาเป็นร้อยเลยต่อเฟียด้วยมา
โอเคแล้วก็กูอัพแล้ว
โอ้ยเฮียแต่นี้ไม่ได้
ไม่วิ่งไม่ได้แล้วแหละอันเนี้ย
มามึงโดน
ไป
วิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวต้านตรงหลังนี้ให้
กูไล่กระทืบ
มาแล้วชนะรอบนี้โอ้โหตัวใหญ่
มันจะป่วนมันจะป่วนไม่แน่เลยอุ้ย ทำไมต้องกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันไปแข่งกันยึดกันเองเว้ยไม่ยุ่งกับสีเราเว้ย
ตายดิ
มันตีกันนะเห็นบอสตีกันไหมเห็นบอสตีกันไหม
สีเราแม่งรัสเซียไอ้เหี้ยไม่มีใครยุ่ง อ๋อ30กล่องกลับบ้าน
สุดๆอ่ะ โอ้โหบินแล้วเนี่ยบินแล้วเนี่ย ถ้าครบพันก็บินได้ไหม
ใช่
อ้วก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 
ไอ้ที่นี่อยากกลับบ้านแล้วมันบอกผมต้องกลับบ้านแล้ว ของมันเยอะมัน50กล่องแล้วมั้งเนี่ย
ไปกลับไปกลับไปมึงอ่ะกลับไปกลับไปกลับไปพวกมึงอ่ะ
มันจะมายึดเหรอพลาดแล้วยึด
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปตรงธงส้มข้างบนเดี๋ยวมันเอ้ยธงฟ้าธงฟ้าตัวสีฟ้ามันจะมายึดธงเรา
จบแล้ว จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วนี่
จบแล้วมันจบแล้วแหละเจซี
เฮ้ยเราต้องไปเล่นต่อ
จบแล้วไอ้เหี้ยนั่นส่งมาแล้วจบ
จบแล้ว victory ว้า
Exit ได้ไหม
exit ครับ scoreboard โหดสัตว์
มาดูกัน